โมฮิโตโอ้ โมฮิโตของเรามาแล้วค่ะ
ชิมก่อน
เย่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
นี่นะคะ โอ้โห ทุกคน นี่คือขนาดทางเข้านะคะเนี่ย ยังฮารุฮาราขนาดนี้ สวยงามมากนะคะ
ที่นี่นะคะเขาก็จะไม่มี reception นะคะ ก็คือเราจะแบบว่ามี butler ส่วนตัวพาไปห้องเลยจ้า นี่คือทางไปนะคะ มีกำไลให้ด้วยนะคะ นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บรรยากาศสวยงาม นี่แค่ทางเข้านะคะเนี่ย
Phulay Bay จะตั้งอยู่ตรงทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาหงอนนาคนะคะ
อืม
ทางด้านซ้ายมือด้านโน้นนะคะ ด้านหลังจะเป็นเขาหงอนนาคห่างจากนี่ประมาณ ห้า นาทีค่ะ นักท่องเที่ยวมักจะเดินป่าขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ
อ๋อ ตรงนี้คือเดินป่าขึ้นไปได้เลย
อืม
น้ำที่ไหลลงมาจากกำแพงเป็นน้ำที่ไหลมาจากเขาหงอนนาคนะคะกำเนิดของชื่อ Phulay Bay นะคะภูก็หมายถึงภูเขา แล้วก็เลหมายถึงทะเลค่ะ Phulay Bay ก็คืออ่าที่ที่ภูเขาจรดทะเลนะคะ
อืม
ถึงแล้วค่ะทุกคน แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปดูข้างในมาดูวิวก่อนค่ะว่าที่พักเนี่ยวิวโอ้โหฮารุฮาราขนาดไหนนะคะ เอาละค่ะ นี่เป็นที่นั่งพักนะคะ ชิลๆสบายๆลมเย็นๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูบรรยากาศในห้องกันเลย นี่ค่ะเตียงใหญ่มากนอนได้ประมาณสิบคนนะคะจริงๆแล้วเนี่ย ดูหรูหรามากเป็นจุดถ่ายรูปได้เลยนะคะเนี่ยแบบนั่งถ่ายรูปอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาโพสต์นะคะ ขอพาทัวร์ห้องก่อนนะคะ กระจกแบบว่าเห็นทุกมุมนะคะ ก็คือซ้ายขวาหน้าหลังก็เห็น <laughs> สวยทุกองศามันเป็นแบบนี้จริงๆนะทุกคน โอ้โห ตรงนี้ก็มีกระจกนะ กระจกเต็มไปหมดคุณแม่ สวยมาก ฉันชอบสีนี้ มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ ขโมยกลับบ้านดีกว่า เราเล่นนะโรงแรมอย่าเพิ่งมาปรับกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันดีกว่านะคะ นี่ถ้าเป็นห้องน้ำแบบ indoor นะคะ จะไม่ได้มี bathtub นะ ไม่มี bathtub นะ แต่ว่าก็จะมีเป็น shower นะคะจำได้ไหมที่เคยสอนว่า uh, taking a bath กับ taking a shower ต่างกันยังไง ถ้า taking a bath จะหมายถึงการไปลงแช่ในอ่างนั่นเองค่ะ พื้นที่ข้างหลังก็คือเอาไว้ไปแบบกระโดดเล่นได้นะคะ ถ้าอยากถ้าว่างๆก็ออกไปกระโดดเล่นได้เลย มี outdoor shower ด้วยนะคะ มีอ่างด้วยนะคะทุกคน แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาทานข้าวกันค่ะ ซึ่งอุ้ยตายมีกิ้งก่าจิ้งจกจิ้งกืออะไรสักอย่างนะคะ นี่คือตัวอะไรวะกิ้งก่าหรือจิ้งจกหรือกิ้งกือหรือตะขาบ เธอคือใคร เธอชื่ออะไร
เฮ้ยกิ้งก่า
กิ้งก่าโอ้กิ้งก่าดิ นี่ค่ะ อยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะ ฝรั่งเขาชอบเรียกว่าแบบ uh, relaxing นะคะ relaxing I'm just chilling I'm just chilling chilling ก็คือแบบฉันกำลังแบบชิลๆสบายๆอยู่นะคะ ลองนำไปใช้กันดูสอนไปพาเที่ยวไป เออ เดี๋ยวเราจะไปเรียนทำค็อกเทลกันนะคะวันนี้เพราะว่า
โอเคได้ครับเดี๋ยวเดินไปครับ
ว่างค่ะ ในส่วนของราคานะคะ มันก็มีหลายหลาย rate ราคานะคะ ก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ แต่ว่าอย่างห้องที่พี่แอนอยู่เนี่ยราคาปกติเราก็จะอยู่ที่คืนละ ห้าหมื่น นะคะ เพราะฉะนั้นสองคืนก็คือ หนึ่งแสน บาทนั่นเองค่ะ เที่ยวที่นี่เสร็จแล้วก็ไม่ต้องไปเที่ยวอีกสักสามปีนะคะ เก็บตังค์ก่อนนะ ตังค์หมดแล้วนะคะ
Every ingredient is on a
ตอนนี้เรากำลังมาเรียนทำค็อกเทลกันค่ะทุกคนค่ะ
shaker. Our ยินดีต้อนรับสู่ Mojito class นะครับ
<laughs>
ผมจะมาสอนทำ signature cocktail ของเรา Lemon Ginger Mojito
อืม ไหนขอ have a taste.
ชิม
Let me have a sip. Mojito โอ้ <laughs> Mojito ของเรามาแล้วค่ะ
<laughs> ชิมก่อน เฮ้ย
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยไหม
อืม แบบลงตัวมาก
The next morning.
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวครูแอนจะพาทุกคนค่ะไปทัวร์สถานที่ต่างๆในที่พักนะคะ ไม่ใช่แค่ห้องพักค่ะที่สวย แต่ยังมีวิวรอบๆมากมายนะที่สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหน Now let's go have a look at what they have for breakfast.
โอ้โห ตอนนี้อิ่มมาก ๆ เลยนะคะ breakfast ของที่นี่บอกเลยว่าจุใจจริง ๆ นะคะ อิ่มภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรได้อีกบ้างนะ I'm stuffed นะ I'm stuffed ก็คือแบบไม่ไหวละอิ่มละ stuffed I can't eat anymore I can't eat no more ได้หมดเลยนะคะ แปลว่าฉันอิ่มแล้ว ลองนำไปพูดกันดูนะคะ One thing that I really like about this place is the privacy that they have. Like, you don't have to waiting in line to eat. You don't have to wait at all because there are not many people here. It's like, you know, when you wanna get away from the city and you kind of feel like you wanna go somewhere that you don't have to deal with a lot of people, you have to come here. ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปสปากันนะคะ คือจากที่แอบอ่านมาก่อนนะคะ ก็เขาบอกว่าเนี่ยที่เนี่ยเขามีการนวดหรือว่าทำอโรมานะคะ จากกรุ๊ปเลือดของเราด้วยค่ะ เออ ก็มันก็จริงอะนะ คือแต่ละคนมี type ที่ไม่เหมือนกัน กรุ๊ปเลือดไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นการ heal หรือการรักษาของตัวเองก็จะไม่เหมือนกันจริงไหมคะ ไปดูกันดีกว่าว่าพิเศษยังไง และนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สปาเรียบร้อยแล้วค่ะ
จะใช้น้ำมันตามกรุ๊ปเลือดตัวเองหรือว่าถ้าไม่ชอบกลิ่นกรุ๊ปเลือดตัวเองก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ
นวดอโรมา
กรุ๊ป เอ เป็นกลิ่นอะไรครับ
A จะเป็นเปปเปอร์มินต์กับยูคาลิปตัสค่ะ ออกมินิตัว
อืม
B นี่จะมีส่วนผสมของอีลังอีลาง O ก็จะมี ginseng แล้วก็ tea tree ค่ะ
อืม ถ้า เอ บี ล่ะคะ ก็คือ
อ่าเลือกตัวไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วอนี่เป็นอะไรครับ
อ๋อจะมีอ่าวิตามิน E แล้วก็จะมีอ่าดอกส้มเนโอลีค่ะ
อืม ตอนนี้เราก็สปาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกแบบสบายมาก
สบายสบาย
ผ่อนคลายนะคะ ประทับใจมาก impressive อืม บ๊ายบาย The party is over. Oh, the party is over นะคะ แปลว่าแบบไม่ใช่ไม่ปาร์ตี้แล้วค่ะ แต่ในที่นี้คือแบบหมดความสนุกลงแล้วนะคะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ ประทับใจมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่นะ สวยงามนะ relaxing จริงๆ แล้วก็ private private มากจริงๆนะคะ เอ่อ ที่สำคัญเนี่ย staff ทุกคนก็ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ ให้การต้อนรับให้การดูแลเป็นอย่างดี ที่สำคัญแบบมีถ่ายรูปให้ด้วย เออ เดี๋ยวพี่อาจจะโชว์ให้ดูค่ะ ไปดูรูปเลยว่าถ่ายสวยขนาดไหนไปอ่ะเห็นไหมคะ เป็นไง รูปสวยมากเลยเนาะ นึกว่าจ้างตากล้องส่วนตัวนะเนี่ย นี่คุณปิ่นต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่าแล้วค่ะ ทริปนี้ก็สนุกมากๆ
ไม่ได้รูปเลยวันนี้เขาไม่รอครับเสียใจมากเลย
ขนาด ไว้ต้องมาใหม่แน่นอน บ๊ายบาย